ตอนนี้เรามาถึงร้านน้ำยาป๋าแล้วนะครับ เป็นร้านขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับ ชื่อดัง ร้านนี้อร่อยมากครับ วันนี้เราจะมาทานขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่ร้านน้ำน้ำยาป๋ากัน นี่ครับจะถึงร้านแล้ว
เอามาเป็นโต๊ะแรกเลยนะเนี่ย
เรามาเป็นโต๊ะแรกเลยวันนี้ อ่าลูกเข้าร้านกันลูกเร็ว
ครบแล้วไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องตักอันนี้ก่อน นี่อยากจะกินข้อทีเด็ดของร้านก็คือ
อืม
แกงเขียวหวานที่มีแต่ข้อไก่อร่อยมากแบบต้มเปื่อยๆนะว้าว
อันนี้เป็นน้ำยากะทินะครับ นี่จะเป็นน้ำยาป่า อันนี้จะเป็นน้ำพริก อันนี้จะเป็นแกงไตปลา ส่วนอันนี้แกงเขียวหวาน แล้วก็น้ำยาแกงใต้นะครับ อ่า เอาสักสองหัวก่อนละกัน สองหัวก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาลองชิม น้ำพริก น้ำพริก โอ้ยน่าทานมาก ช้อนเลย น้ำพริก เดี๋ยวเราจะมาโรยด้วย กระเทียมทอดนะครับ นะครับ น่าทานมาก
อ่ะ
เอา
ขนมจีนหนึ่งเขาเรียกอะไร
เอากี่หัวหัว
หัวหนึ่งขนมจีนหัวหนึ่งพอเดี๋ยวอิ่มไม่ชอบน้ำอันนี้มากเลยนะเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยน้ำยากะทิอร่อยมากใช่โอ้
น้ำยากะทิ
ใส่ผักด้วย ชอบกินกับผักเยอะๆอ่ะ เออเดี๋ยวมันมีผักทอดนี่ ยังไม่มา แล้วก็มีมันทอดเหรอ ใส่ผักเยอะๆไปเลยจุกๆ แตงกวา นิดหน่อย ถั่วฝักยาวนิดหน่อย แต่กินกับผักดองเข้ากันนะ อร่อย ชึบ พอถั่วงอกอีกนิดนึงแล้วกัน กะหล่ำอีกนิดนึง โอเค เออจะบอกว่า น้ำใบเตยที่นี่หอม
อ่ะ
พ่อแต่ร้องไห้
จะกินอะไรก่อนวันนี้
นี่เราจะคนทุกอย่างเข้าด้วยกันหมดเลย คลุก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 
ร้านนี้น่าอร่อยจังเลย
อร่อยสิ แต่ว่ามันสำหรับผู้ใหญ่นะ เด็กกินขนมจีนไม่ได้หรอก
เออ
ร้านนี้ขนมขนมจีนบุฟเฟ่ต์
มันแซ่บสำหรับผู้ใหญ่ เราจะคลุกทุกอย่าง
หรอ
จึ๊บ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 
เออใช่สิหมดหมด มาดูกัน
มาทีนี้ มาลองชิมกันว่าอร่อยเด็ด สมคำล่ำลือหรือเปล่า อืม อร่อยกำลังดีแบบ เค็มนิดๆแต่ว่าไม่มาก แบบมันลงตัวนะ เธอเคยกินน้ำอันนี้ปะเนี่ย น้ำยากะทิอ่ะ
เออไม่เคยเลยกินแต่น้ำพริก
แม่ครับน้ำร้านนี้อร่อยจัง
ใช่ครับ แม่ชอบนี้
เราไปชอบน้ำเราไปชอบน้ำ
กินกับผักเยอะๆนะเนี่ย อืม อืม อันนี้น้ำอะไรคะ
อันนี้น้ำกระ
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
น้ำน้ำพริกน้ำพริก
เพิ่มไหม เพิ่มน้ำยาไหม
ไม่นี่แหละอร่อย
น้ำพริกมีรสชาติยังไง ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
หวาน
แต่หวานหวานนี้เหรอ
หวานอย่างเดียว
แต่ต้องลองบ้าง วันนี้จะลองให้ครบทุกน้ำเลย
อร่อย
ร้านนี้เคยกินยัง
มีกี่น้ำนะ มีกี่น้ำยา
มี วันนี้มีหก
เขาไม่ทำมาเพิ่มแล้วเหรอ หกน้ำยา เดี๋ยวจะลองให้หมดเลย
หวานแล้วใส่ถั่วเยอะๆอร่อย
โอ้ตักสามคำคือจะหมดจาน
โอ้ยพ่อกินเก่งเหลือเกิน
อืมมันอร่อยลูกพ่อเรากินเก่ง
<laughs> กินเก่งใช่ไหม
แม็ก
อ่ะ อ๋อ มันจะมีถั่ว
ข้าวโพดทอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินกันข้าวโพดทอดกรอบๆแสนอร่อยเออโอเคแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวราดน้ำจิ้มนะครับนี่เป็นน้ำจิ้ม เรียบร้อย
ว้าวข้าวโพดทอดน่ากินจังเลย
ใช่เพิ่งมาเลยร้อน
อ่ะ แล้วต่อไปเดี๋ยวไปเอาผักนะ ข้างในจะเป็นข้าวโพดแล้วข้างนอกก็จะเป็นแป้งทอดกรอบ จิ้มกับน้ำจิ้มหวานๆใส่ถั่วลิสงด้วย อืม อืม มันเหมือนขนมอะไรนะ ไข่เต่าเหรอ อร่อย น้ำจิ้มก็จะออกเปรี้ยวหวาน อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ คำสุดท้ายแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อืม
หมดเร็วจังเลย หนึ่งนาทีเอง
เดี๋ยวต่อไปลอง ลองน้ำกะทิ เอ้ยไม่ใช่ น้ำอะไรนะของเธออะ
ๆน้ำพริก
เราจะลองน้ำพริกก่อนนะ หมดละ อืม ไป อันนี้คือน้ำพริกนะคะ
หมดเกลี้ยงแล้วสำหรับน้ำพริก
โอ้ ย
อื
หมดเร็ว
ต่อไปเอาน้ำยาอะไรต่อ
ม
แล้วยามจัง
แกงไตปลาก็แล้วกัน
แกงไตปลาโอเคป่ะ
แต่ว่าจะไหวไหมเนี่ย
ไม่เอาเลยไหวอยู่แล้ว
ต้องสู้ใช่ไหม
มา
โอ้ก็
โอเค ต้องสู้เหรอ
ต้องกินเยอะๆอาไปกินเยอะเลย
ไปลองแกงไตปลาดู
ใช้จานเดิมเลยเหรอ แกงไตปลามาแล้ว ดูปลาทูเขาแบบเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ นี่ ดูนะว่าจะเผ็ดไหมเนี่ย พี่อันถ้าแม่เผ็ดทำไงอ่ะ
กินน้ำ
วิธีแก้เผ็ด วิธีที่หนึ่ง
อีกแล้ว
<laughs> อืม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ร้อยดี ร้อยดี
ของที่คืออะไร
ร้อยดี กินกับผักอร่อยดี
จริงเหรอ ผักมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อืม ผักดอง
ผักดองมะม่วงดองแตงกวาดองอีก ดองทำไมมันเยอะจังเลย
อ่า ผัก
เดี๋ยวเรามาตบท้ายกันด้วยของหวานนะครับ
ดูอะไร อ่ะแม่จะไปตักน้ำ ต่อไปแม่จะลองน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว
ไหนน้ำเลี้ยว
<laughs> เออ ไปดูมาแล้วน่ากินมาก มันมีหมู มีซี่โครงหมูอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะ
อืม
เอาลงก่อน
อยากดูจับว่า
เดี๋ยวก่อนแม่ไปตักน้ำเงี้ยวกัน จานสุดท้ายกินแบบจุกๆเลยนะ ดูซี่โครง เนี่ย มันมีกระดูกหมูเต็มไปหมดเลยอ่ะ ผักจุกๆไปเลย พี่อันดูแม่ นี่ น่ากินไหม น่ากินไหม ขอชิมหมูก่อน ซี่โครงก่อน อืม เหมือนน้ำซุปกระดูกอ่ะ แบบเปื่อยเลยนะ อร่อยมาก สรุปคืออร่อยทุกน้ำเลย อืม เราจะคนทุกอย่างเข้าด้วยกัน ชูบ เติมพริกเข้าไปอีกอ่ะเนี่ย